ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม จี ที เอ Online กับ part ที่ ยี่สิบแปด กันแล้วครับคุณผู้ชม ครับคุณผู้ชมก็ใน part นี้ครับ เขามีอัปเดตใหญ่เลยครับ ก็จะเป็น ดี แอล ซี ใหม่ใช่ไหม เกี่ยวกับตำรวจทั้งหมดเลยนะ ผมก็จะเข้ามาซื้อรถซะหน่อยครับ แล้วก็มันจะมีไอตัวธุรกิจใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นเหมือนโรงพักอะ่ะเนี่ย พอเข้ามาใน เมดแบงค์ เนี่ยก็จะมีตัว Bell Office นะครับ แต่เดี๋ยวผมจะยังไม่ซื้อใน part นี้นะ เพราะว่าอยากจะขับรถตำรวจมากกว่า มันมีภารกิจใหม่เข้ามาครับ ก็จะมีอยู่สี่ที่ ก็จะมีรถตำรวจเข้ามาใหม่หลายคันเลยครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราสามารถทำภารกิจในรถตำรวจได้ครับ ก็คือทุกคันเลยครับ พอกดเข้าไปเนี่ยมันจะมีเขียนว่า Dispatch Work Available เห็นไหม ตรงนี้ ก็คือเหมือน จี ที เอ ภาคเก่าๆเลยครับ ที่เราขโมยรถตำรวจมาแล้วก็สวมบทเป็นตำรวจทำงานอะนะ ประมาณนั้นจับผู้ร้าย ก็ดีมากเลยนะที่มีภารกิจพวกนี้ครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เบื่อทำธุรกิจแล้วใช่ปะ เขาก็อาจจะอยากมาทำอาชีพสุจริตบ้างไง พวกส่งพิซซ่าอะไรอย่างนี้เขาก็แง้มๆนะว่ากำลังจะเข้ามาด้วยครับ แต่ไม่รู้เมื่อไหร่นะ ต้องรอติดตามตอนต่อไปครับ
Okay.
ซึ่งพวกรถตำรวจเนี่ยก็ไม่เหมาะสำหรับมือใหม่ด้วยครับ เพราะว่าราคามันแพงใช่ไหม แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนด้วยว่าการที่เราจะแต่งรถตำรวจได้เนี่ย เราจะต้องไปแต่งตามธุรกิจของเรานะครับ ที่มีโรงจอดรถครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเคยขโมยรถตำรวจบนท้องถนนเนี่ย แล้วก็เอาไปเข้าร้านแต่งใช่ป่ะ อยากจะได้เป็นของตัวเองไง ผมเนี่ยเคยเหมือนกันครับ เขาก็ไม่รับแต่งครับ เพราะว่าผิดกฎหมายประมาณนั้นอะ เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เลยไม่สามารถเป็นเจ้าของรถตำรวจได้ครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถซื้อแล้วก็ไปแต่งในธุรกิจของเราได้ครับ พวก auto shop agency อะไรพวกเนี้ยนะที่มีโรงแต่งรถครับ ซึ่งรถตำรวจเนี่ย มันก็จะมีห้าคันมั้งเนี่ย ก็ตามนี้เลยครับ แต่เท่าที่ผมดูนะ คันสี่ล้านหกเนี่ยก็สวยดีนะ แล้วก็ที่เหมือนมัสแตงเนี่ยก็สวยดีครับ สี่ล้านเองเหรอ เหมือนจะถูกสุดแฮะ ทำไมอ่ะ งั้นผมจะเอาตัวรถมัสแตงนี่แล้วกันนะ ตัวสี่ล้านนี่ครับ จะซื้อสักหนึ่งคันนะ ไป ก็แน่นอนอันนี้ก็ทำภารกิจได้ครับ โอเค คันนี้แหละ สี่ล้านหกหมื่นห้าพัน จัดไปหนึ่งคันครับ คันนี้จะมาเป็นตำรวจซะหน่อย เอาจอดไว้ไหนดี เอาไว้ตึกเอเจนซี่แล้วกัน จัดไป ก็รถของเรามาแล้วครับคุณผู้ชมนี่ เข้ากับชุดเลยเป็นไงนี่ผมเตรียมไม้กระบองมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวเผื่อเจอโจก็ทุบนะฟาดนั่นเลยครับป้าบเขาให้ โอเคเรารถไปแต่งกันดีกว่า ก็สวยมากเลยครับ
Come in, unit. Unit, come in. Stop the vehicle. You're under arrest. <laughs> Just a small joke for you. It's me, Vincent. I've got something for you.
อ๋อพอเข้ามา เนี่ยก็จะมีวินเซนต์เข้ามา
I know how much you appreciate some unofficial police business.
พูดกับเราก่อนด้วยครับเขาวอมานะ
These assignments are strictly off the books, and my colleagues on the force are too preoccupied with their circular jerkerations to pay any attention.
ประมาณว่าหยุดก่อนนายแบบทำผิดกฎหมายขโมยรถอะไรประมาณนั้น แต่เขาล้อเล่นนะ วินเซนต์เนี่ยก็จะ เป็นตำรวจ ภายในเกมครับที่เรา มีภารกิจให้
I need some boots on the ground, someone I can trust.
ทำด้วยครับ
Consider it. Hit me up and I'll be in touch.
ก็คือเขาจะต้องวอมาบอกก่อน ว่าแบบรับงานยังไงอะไรประมาณเนี้ย การที่เราจะรับงานในรถตำรวจได้ครับในคอมพิวเตอร์นะเราก็กดตัว B ครับใน พี ซี เดี๋ยวผมจะเอาไปแต่งก่อน เออจะว่าไปมันเปิดไฟได้ปะ กดไงนะ อ๋อกด E ครับ แทนปุ่มวอ อย่างเท่ไปเลยคุณผู้ชมโอเคครับเอารถไปแต่งกัน ตอนนี้รถเต็มเหรอโอเคเอาไปหนึ่งคัน เนี่ยมาดูสีรถเราครับ นี่ครับ รถตำรวจเรามาอยู่ตรงนี้แล้ว ก็จะมาแต่งหน่อยซิ เดี๋ยวค่อยออกไปปฏิบัติภารกิจครับกดตัว คิว เรามาแต่งรถกันมา เกาะเต็มไปเลยครับเบรกเต็มไปเลยครับ ผมว่าแต่งไปแต่งมานี่ก็มีห้าล้านเหมือนกันแล้วพวกเนี้ย ไหนดูบัมเปอร์หน้าหน่อยสิ เอาไว้ชนหรือเปล่า นี่เป็นสีขาวเหรอ อ๋อคือตอนแรกเนี่ยมันเป็นสีดำเราก็เลยมองไม่เห็นเลขด้านหน้าครับ แต่พอเป็นสีขาวแล้วเห็น เออก็เท่ดีนะ เอาเป็นสีสองไว้ก่อนอันนี้ แล้วก็บัมเปอร์หลังมีอันเดียวเลยครับ เอาไว้ลากรถไม่เอาอะ engine เราเต็มไปแล้วครับ ก็ท่อใช่ไหม อืมไว้ด้านหลังน่าจะเท่กว่า เอาแบบนี้ แบบเฟี้ยวๆหน่อยครับ แล้วก็กิวด้านหน้า ถ้าเป็นสีสองแล้วเนี่ย น่าเอาเป็นสีดำดีกว่าไหม primary นะครับ ต่อมาจะเป็นตรงช่วงไฟครับเนี่ย ผมมีปิดไฟด้วยเหรอ ปิดก็ไม่เห็นเลยดิ อันนี้แล้วกัน ผมมันเท่มากเลยนะ เพราะว่ามันมีตัวแบบไซเรนด้วยอะ ต่อไปจะเป็นฮูดด้านหน้าครับเนี่ย โอ้สีขาวก็สวยอีกแบบอะ โอ้นี่แบบมีแต่งด้วยครับ มีตัวเว้น อันนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อน ดูเป็นรถมาแต่งเวอร์ๆถ้าสีขาวไปนี่มันก็ไม่ค่อยสวยนะผมว่าเอาดำแล้วกันนะ smooth กับอันนี้เหรอ เอา smooth แล้วกันไป แต่อยากจะให้มันมีพวกเสาอากาศอะไรเงี้ย คิดว่าน่าจะมีนะ เพราะเป็นรถตำรวจใช่ปะมันจะต้องมีพวกเสารับสัญญาณนะครับ เวลาเขาวอเขาอะไรมาอย่างงี้ หรือมันไม่เกี่ยวกัน ไม่รู้ อันนี้จะเป็นลายนะครับ อ๋อมีโหอย่างเท่คุณผู้ชม เดี๋ยวขอซูมหน่อยสิ ก็จะมีอย่างเช่นนี้ครับ เป็นลอสซานโตสไฮเวย์นะ ก็จะเป็นแบบพวกทางด่วนใช่ปะ อันนี้เป็นพวกในอำเภอครับเนี่ย sheriff ก็คือพวกโซนต่างจังหวัดอะข้างนอกอะชนบท โหอย่างเท่เลยครับ ของแต่งนี่แบบ อันนี้ไม่ใช่แล้วอันนี้รถแข่ง police โอ้โห อย่างเท่ครับ เอาสีอะไรดี สีฟ้านี่ก็สวยดีนะ สุดๆ เราเหมือนตำรวจเลยตอนนี้ ก่อนอันนี้เราเป็นโจร เอ๊ะ ไม่ใช่ ผมว่าสีฟ้าๆดีกว่าเมื่อกี้ อันนี้ครับ เป็นแบบสังกัดหน่วยตรงท่าเรือป่ะเนี่ย เดลเปโร ไม่รู้นะ อาจจะใช่ แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไงเสาอากาศนะผู้ชมมาแล้วครับ นี่แหละที่ผมอยากได้นี้ด้านหลังครับ อันนี้มีเหมือนแบบ ตัวอะไรนะ ข้างหน้า เหมือนพวก ตัวฉายไฟหรือเปล่าเนี่ย หรือพวกสปอตไลท์ไม่รู้ โอ้โห อันนี้นี่แบบอย่างเวอร์ มีแบบแต่เสาไหม มีด้านหลังด้วย ผมเอาอย่างเงี้ย เอาไว้มากองไว้ข้างบนได้หมดเลยกัน โอเค แล้วก็นี้จะเป็น searchlight อ๋อมีอีกอะเนี่ย เยอะไปแล้วชักเยอะครับ searchlight นี่จะเป็นเหมือนพวกสปอตไลท์ใช่ปะนี่ไง แล้วเอาข้างเดียวไปเลยนี่แบบนี้เลยครับ ดูทางด้านเนี่ย กระจกทางเราเนี่ย กระจกข้าง แล้วก็ emergency อ๋อ คือไฟด้านบนก็เปลี่ยนได้ด้วย โอ้โห อย่างเจ๋งครับ อันนี้แค่ข้างในรถใช่ปะ อันนี้ไฟอันใหญ่ไปเลยครับ มีหลายแบบมาก คือของแต่งมันคุ้มมากเลยเนี่ย ถึงว่าราคาแพงครับ อันนี้มันต่างกันยังไงสองอันนี้ผมก็ดูไม่ออก แต่ของเรามันก็สวยแล้วเนาะ อืม ไม่เอาแล้วกัน มันสวยแล้วอะ นี่จะเป็น อ๋อ ที่เอาไว้ชนครับ ด้านหน้า เออ ก็ต้องมีนะ เอาไว้ชนรถผู้ร้ายใช่ปะ มันแบบเวอร์วังอลังการมากเลยนะ เอาประมาณนี้ หนึ่งหมื่นจัดปะ ก็จะเป็นด้านหลังครับ อ๋อ ก็เป็นเหมือนไอตัวกิวด้านหน้าใช่ไหมแต่เป็นกิวด้านหลัง เอ้ย สีขาวก็เท่ดีเนาะ สีขาว สีขาว จัดปะ จะมาโทนดำขาวให้หมดเลยครับ รีสเปรย์อ่ะ อืม ก็ว่าจะไม่รีนะ เพราะว่า มันสวยแล้วอะดำขาว secondary ขอดูหน่อยว่าตรงไหนบ้าง จะเป็นตรงที่เราเว้นๆไว้นั่นเองครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยคุณผู้ชม คือแบบ สุดยอดไปเลยนะ รถคันนี้ โอ้โห ของแต่งเขาเยอะมากเลยครับ แต่ผมจะเอาเป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวสีอื่นมันไม่เหมือนตำรวจเท่าไหร่ โลเคสด้านในครับ จะเปลี่ยนเบาะด้วย อืม ผมไม่แต่งแล้วกัน เพราะว่ามันดูเกะกะ หลังคาครับก็จะมีสต็อกกับคาร์บอน ผมเอาธรรมดา เพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่เห็นเลขตรงนี้ใช่ปะ ตัวสี่สามสองอ่ะ เป็นหน่วยแล้วมั้งนะ สเกิร์ตเหรอ ผมดูไม่ออกเลยฮะ จะมีสีดำ เอาสี primary ไป สี primary เราเนี่ยเป็นสีดำนะ ส่วน secondary เราเป็นสีขาวครับ นี่ก็จะมีเลขด้วยนะด้านหน้า โอ้โหอย่างเท่ สปอยเลอร์เหรอ แล้วตำรวจเขาต้องมีสปอยเลอร์ด้วยเหรอ แต่เขาไม่น่าติดกันนะ ดูแบบผิดกฎหมายอ่ะ คือเราเป็นตำรวจใช่ป่ะ เราไม่น่า แบบไปแต่งสเกิร์ตรถแข่งแบบนั้นอ่ะ เอาประมาณนี้กำลังดีครับ ก็ transmission เอาไปครับ เต็มไปเลย นี่เราแต่งไปกี่ล้านแล้วเนี่ย ไม่รู้ จะมาเป็นตำรวจต้องแบบเบิ่มเบิ่ม เทอร์โบติด ล้อเหรอ อืม ก็ไม่อยากแต่งนะ เอาจริงๆ คือมัน จะกลายเป็นไม่ใช่รถตำรวจอะไม่แต่งแล้วกัน ก็จะเอายางกันกระสุนไปครับ แค่นั้น ส่วน Windows ต้องปิดไหมเออ เป็นตำรวจก็ต้องมืดหน่อยใช่ปะเผื่อเรากินโดนัทอะไรอย่างงี้ ไม่เกี่ยว เผื่อเรางีบหลับไงเออโจรจะได้ไม่ต้องเห็นเราด้วยใช่ปะ ก็ประมาณนี้ครับ แต่งครบหมดทุกอันเลย โอเค สวยอยู่นะทำเป็นเล่นปะ ไปงั้นเราออกเลยครับ ก็อย่างเท่เลยครับคุณผู้ชม ก็เขาบอกว่าเรายังรับงานไม่ได้นะ ถ้าเกิดเราเป็น ซี อี โอ หรือว่า เอ็ม ซี อยู่ อ๋อ งั้นต้องออกก่อนเหรอ ว่าเราจะเป็นตำรวจใช่ปะ จัดปะ เปิดไฟได้ด้วย เดี๋ยวดูไฟเลย นี่ครับ ไอตัวสปอตไลท์ที่เราใส่มาเนี่ย มันติดด้วยนะ โอ้ อย่างเท่เลยครับ มารับงาน
Request received.
โอเค กด B แล้วก็กด
Received.
E ครับ
According to sources, the footage is stored at the location I'm sending you now.
คุณวิน เซนต์เขาก็จะวอลมานะเนี่ย go to Harmony
Okay, this one is, I hope, uncomplicated.
ไหนดูหน่อย สิ
The L S P D are trying to keep this incriminating footage hush-hush.
ขับไปตรงนู้นเลยครับ ไปครับ งาน ครับงานแรก
Must be something bad to have them so concerned. Find it.
ขับ ยากอยู่นะแต่รถมันแรง
Collateral on these assholes at the station is something of a comfort to me.
อยู่ครับคุณผู้ชม มันเป็นรถ ตำรวจ ใช่ปะ เอาไว้กวดพวกโจรอะไรเงี้ย แต่เวลาเลี้ยวมันหน่วงๆหน่อยนะ หรือว่าเป็นเฉพาะคันนี้ก็ไม่รู้ จะขับรถไปตรงชนบทนู่นครับ ไปที่ฮาร์โมนี จัดปะ แต่ผมว่าไอตัวไฟด้านหน้านี่มันไม่ติดเลยปะ ผมแต่งอะไรผิดหรือเปล่า คือมันไปติดไอตัวด้านหน้านู้นเลยนะ หรือว่าถูกแล้วไม่รู้เหมือนกัน นี่คือการปฏิบัติภารกิจเป็นตำรวจวันแรกครับ ยังไม่มีโรงพักเลยนะ ผมไม่ได้ซื้อเลยไอตัวนู้น จะเรียกมันว่าธุรกิจโรงพักก็แล้วกัน เดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะคุณผู้ชม เดี๋ยวขอไปปั่นเงินแป๊บ ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเนี่ย เหลือยี่สิบสามล้านเหรอ ก็ได้อยู่มั้ง ก่อนหน้านี้ผมมีเท่าไหร่ น่าจะยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด อ้าว นี่ต้องเลี้ยวเหรอ เดี๋ยวก่อนก็ได้ ก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าภารกิจพวกนี้เนี่ยมันไม่เหมาะกับมือใหม่นะครับ เพราะว่าการที่จะซื้อรถได้เนี่ยแล้วเอาไปแต่งได้เนี่ยก็ต้องหมดเงินเยอะมากเลยใช่ป่ะ จะต้องมีธุรกิจอีก มีโรงแต่งอีก ไหนจะซื้อรถแล้วก็ค่าแต่งรถอีกครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีธุรกิจหลายๆอย่างแล้วนะ แล้วก็เงินเหลือด้วยอันนี้ ภารกิจที่เราทำพวกนี้เนี่ยมันก็น่าจะเอาไว้สนุกอย่างเดียวละมั้งผมว่านะ เพราะมันก็คงจะหาเงินไม่ได้เยอะเท่าธุรกิจนะครับ เหมือนเอาไว้แบบเวลาเราเบื่อๆก็จะพอได้นิดหน่อย โอ้ยชนชนชน ผมว่าปิดวอลก่อนนะเออ เหมือนแบบตอนนี้ยังไม่ได้รีบอะ ไว้รีบแล้วเราค่อยเปิด ถ้าเราเปิดวอลอยากจะรู้ว่าคนเขาจะหลีกทางให้เราไหม เหมือนแบบของจริงอะหลีกไหม อ๋อก็หยุดอยู่ครับ คือ เอ็น พี ซี ก็ชะงักไปเลยครับ เฮ้ยอันนี้ดีนะเนี่ย โอเคปิดก่อน มาถึงแล้วให้มาทำอะไรไม่รู้ สวัสดีครับ ยังไม่ถึงเหรอ ต้องเข้าไปอ๋อเนี่ยเหรอ อ๋องั้นเราต้องลงไปยิงแล้วเหรอ ดับไฟก่อนมันยังไม่เห็น เรามาปฏิบัติภารกิจลับ มีกี่คนเนี่ย พวก เอ็ม ซี เหรอเนี่ย ยิงทะลุได้ไหมนี่อ่ะสองศพ เต็มเต็ม โอ้ stealth ได้ด้วยครับ มีกี่คนเนี่ย อืม เหมือนจะหมดแล้วปะ เก็บไปห้าศพแล้วครับ อย่างแม่น ตำรวจคนนี้ กลับไปใกล้ๆหน่อย ผมไม่มีทางหนีเลยนะ เราต้องบุกเข้าแล้วครับ โอเคปะ อยู่หลังร้านเสื้อนะเนี่ยอันนี้เป็นลังโจรนะครับ อ้าว ก็ไม่เห็นจะ stealth เลยนี่นะ ให้เราไปเก็บหลักฐานครับ เปิดประตู มาแล้วครับ มาแล้วครับ มีอีกไหม นี่ไง headshot ไปเลย ร่วง เราต้องมาทำอะไรอ่ะ เก็บหลักฐาน โอเค ขอหน่อยนะเพื่อน ไม่ค่อยชินเลยครับ เหมือนเป็นคนดีอ่ะ อันนี้ ถึง part อื่นเราอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ก็ เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนบรรยากาศ เรียบร้อยแล้วเหรอ โอเค มีห้องน้ำด้วย ไม่มีใครอยู่ โอเค เช็ค เคลียร์ครับ แต่ว่ามันมีรถมาแล้วตอนนี้ ก็เอาหลักฐานไปส่งให้วินเซนต์ แค่นี้เหรอ โอเคครับ แต่เหมือนมันจะมีคนมาดักหน้าเราแล้วเนี่ยตอนนี้ ไหน นาย เป็นใครเพื่อน เราตำรวจนะ มาเลยครับ ร่วงครับ ตายไหม เรียบร้อย เปิดวอลไปเลย ก็กลับทางนี้ก็ได้มั้ง มารวบรวมหลักฐานนะครับ ภารกิจนี้ ซึ่งภารกิจเนี่ยก็น่าจะสุ่มนะครับ น่าจะมีหลายแบบอีก โอ้รถมันก็ขับบนเนินพวกนี้ได้ด้วยนะ ก็โอเคอยู่ครับ แต่กระจกเนี่ยแตกแล้ว มันไม่ได้กัน เหมือนพวกรถกันกระสุนนะนะ ไฟหลังเราแตกแล้วเนี่ยโดนยิงดูดิ มันไม่กระพริบแล้วครับ เก็บปะ ไปทางลัดทางลัดเนี่ย ไม่เงี้ย ถนนไม่ใช้ครับ แต่ว่ามันไม่ค่อยเกาะถนนเหมือนพวกรถวิบากนะ ก็สะบัดนิดนึงครับ เก็บปะปะ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ เพราะว่า พวกภารกิจใหม่เนี่ย คือเขาก็ตั้งใจทำด้วยนะทีมงานเนี่ย ไม่ใช่ว่าแบบเอาภารกิจเก่าๆ หรือแบบในออฟไลน์มาใส่อะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะ คือเขาทำใหม่หมดเลยครับ มันมีพวก cutscene พวกอัดเสียงตัวละครอะไรอีก โห คือแบบ Rockstar นี่สุดยอดมากเลยครับ เกมเก่าขนาดนี้เขาก็ยังแบบอัปเดตให้คนแบบมีอะไรทำอยู่เรื่อยๆนะ ก็สุดยอดเลย ก็ขอชื่นชมด้วยครับวันนี้ แล้วก็ในอนาคตเนี่ยเห็นเขาแง้มๆนะคุณผู้ชมว่ามันจะมีพวกภารกิจเก่าๆมาหมดเลยครับ พวกเด็กส่งพิซซ่าเนี่ยก็กำลังจะมาด้วยมั้ง โอเค แล้วก็ไปส่งให้วินเซนต์ วินเซนต์เขาอยู่ตรงนี้เหรอ ไหนวินเซนต์เพื่อน ตรงนี้มา ปิดหวอก่อนเดี๋ยวมันรู้ตำแหน่งที่ตั้ง ถึงแล้วครับ ยังไงเพื่อน ฝากด้วย โอเคครับคุณผู้ชมเรียบร้อยได้มา สองหมื่นห้าพัน ก็ถือว่าเยอะนะ เอาจริงมันดูเหมือนง่ายกว่าภารกิจไอตัวส่งกระเป๋าอีกอะ ตัวไซเซียนะ ที่ผมเคยทำใน part ที่หนึ่งอะ แล้วก็เหมือนจะมี cooldown ด้วยนะครับ
It'll be most gratifying.
โอเค เสร็จไปแล้วครับงานแรกเรา ผมจะลองเอาไปดูที่ร้านนี้ซิว่ามันไม่รับแต่งรถจริงหรือเปล่า นี่เราเสร็จภารกิจแล้วเรียบร้อย นี่ครับ ก็คือเขาไม่รับแต่งนะ เหมือนรถตำรวจทั่วไปเลยครับ มันเป็นแบบเรื่องผิดกฎหมายใช่ปะ ก็โอเคครับ สำหรับ part นี้นะ เราก็มาซื้อรถตำรวจกันครับ แล้วก็มาลองเป็นตำรวจด้วย ได้ทำภารกิจแล้วครับ ก็สนุกอีกแบบนะ แต่ว่าน่าจะต้องมี cooldown มั้ง เดี๋ยวขอลองหน่อยครับ
Request received, but I've got nothing for you.
นี่ครับ เรายังรับต่อไม่ได้ครับ เพราะว่าติด cooldown นะ ก็ต้องไปทำอย่างอื่นก่อนประมาณนั้น โอเคครับ ก็หาเงินได้นิดหน่อยนะ ก็ไม่ได้เยอะมาก ก็สำหรับ part นี้ผมขอลาไปเท่านี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยเรามาซื้อภารกิจโรงพักกันครับ ครับก็เพื่ออย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน part หน้าเลยครับ แต่วันนี้ก็บ๊ายบาย